วันนี้ TOPTHAI by DITP จะมาทำความรู้จักกับตลาด e-commerce ของสหราชอาณาจักรหรือ UK กันครับ ตลาด e-commerce ของ UK เป็นตลาดใหญ่ที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากจีนและสหรัฐอเมริกา โดยในปี 2568 คาดการณ์ว่าตลาด e-commerce จะมีมูลค่าสูงถึง 141.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และภายในปี 2572 คาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าสูงถึง 185.97 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าตลาด UK เป็นตลาด e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ งั้นเราไปดูกันครับว่าตลาด e-commerce UK มีแพลตฟอร์มไหนที่น่าสนใจ และเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมกันบ้าง จากชาร์ตที่ขึ้นจะเห็นได้ว่าอันดับ 1 คือ amazon.co.uk อันดับ 2 คือ tesco.com ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของเครือซูเปอร์มาร์เก็ต Tesco และอันดับ 3 คือ sainsbury.co.uk เป็นเครือซูเปอร์มาร์เก็ตของ Sainsbury เช่นกันครับ จากที่เราเห็นในชาร์ตเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นว่ายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มที่ผู้บริโภคชาว UK นิยมใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่มีชื่อเสียง มีความน่าเชื่อถือ รวมไปถึงแพลตฟอร์มซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ ที่ตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันได้อย่างครบวงจร และแน่นอนครับว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ยังเป็นจุดสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทย ได้เข้าถึงผู้บริโภค UK อย่างมีประสิทธิภาพ สินค้าไทยที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะสินค้าอาหารและไลฟ์สไตล์ ควรได้รับการผลักดันสู่ตลาดออนไลน์ โดยร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตและผู้ค้าปลีกรายใหญ่ในสหราชอาณาจักร ซึ่งส่วนใหญ่มีช่องทางจำหน่ายออนไลน์ควบคู่ไปกับหน้าร้าน การจับมือกับพันธมิตรเหล่านี้ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย และประชาสัมพันธ์สินค้าไทยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จะช่วยเพิ่มโอกาสให้สินค้าไทยเข้าสู่ผู้บริโภคได้ง่ายมากขึ้น โดยอาจนำเสนอสิทธิประโยชน์ หรือส่วนลดพิเศษ Hot Deal เพื่อดึงดูดผู้ซื้อ แต่นั่นแหละครับทุกคน การแข่งขันในตลาด e-commerce UK นั้นสูงมาก เพราะมีผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Amazon และเครือซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ดังนั้นผู้ประกอบการไทยจึงจำเป็นต้องศึกษาทำความเข้าใจพฤติกรรม และความคาดหวังของผู้ซื้อออนไลน์ให้ได้ก่อน อีกทั้งให้ความสำคัญทั้งเรื่องราคา คุณภาพสินค้า รวมทั้งกฎระเบียบ และเงื่อนไขของแต่ละแพลตฟอร์ม ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายท่านอาจจะคิดว่ายากใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะเรามีตัวช่วยดีๆ อย่างโครงการ TOPTHAI by DITP ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 เพื่อพาผู้ประกอบการไทยไปบุกตลาด e-commerce ระดับโลก และตอนนี้มีร้าน TOPTHAI อยู่บนแพลตฟอร์มชั้นนำกว่า 10 แพลตฟอร์มใน 11 ประเทศทั่วโลก และในอนาคตอันใกล้นี้ทางโครงการ TOPTHAI กำลังจะมีแผนขยายไปตลาดศักยภาพอื่นๆ รวมถึง UK ด้วย โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มอย่าง